คุ้มคุ้มอีหลีเนาะ เฮ็ดสองเมนูเลยมื้อนี้ โอ้ ตัวนี้
ส่งรูปให้จันนดดูนะ
เดี๋ยวนี่แหละ นี่ หนูตัวเดียว เดี๋ยวต้องออม ออมออมกระดูกมันนี่ ออมใส่ผัก อ่อมหนูจากฟาร์ม เครื่องเครื่องครบแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายแล้วลงผัก อ๋อ แซ่บบ่แซ่บอยู่ที่คนรังสรรค์เด้อ นี่ หนูสองตัวด้วยนี่ เดี๋ยวยังอีกเมนูหนึ่ง อุ๊ยอุ๊ย โอ้ย หนูบ่ตายบ่หือ มันกระเด็นเว้ย อ๋อ สีสัน ในการนี้ดิ ใส่ตะไคร้ ใส่หยังเจ้าใส่หยังมันจะตำไอ้นั่นบ่
ยัง
หน่วยบักกูดนี่นะแม่เนาะเปลือกมันน่ะ
อืม คิวมัน
ผิวมันน่ะ สูตรไหมสูตรไหม ใส่ผิวใบบักกูดนำ อ่ะ
ช่วงมาห้ารอบ ไม่ได้เสียบทุกตาเลย
นั่งสิได้ที่แล้วพริกล้อลูกโดดอย่าลืม ขาดบ่ได้ ของคู่กันเนาะ
เออไม่ได้พูดทุกตา
หนูนามันดีคนเดียวล่ะอยากยามใดก็ได้กินโลด แต่เก่านี่มันหาปีละเทื่อได้นี่ อันนี้กินคุยามเว้ย กินตลอดนะโลด ก็บ่เบื่อล่ะ เอ้ยเสีย รับรสบ่ล่ะลิ้นน่ะ
เสียบแล้ว
อ่าแซ่บแล้วว่าซั่น
ผมเปียดเลย
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวกินเพื่อถ่ายเบิ่งซื่อๆบ่มีหยัง บ่มีขั้นตอนนี่ปิดจ็อบด้วย โรยผงนัว โอเค
นี่เด้อ
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวกินเผื่อเด้อ บาทนี้